ผลของการประกอบตนในสุข จุนทะก็เป็นฐานะที่จะมีได้แลคือการที่พวกปริพาชกอัญญเดียรถีย์พึงกล่าวอย่างนี้ว่า อาวุโส ก็เมื่อพวกท่านประกอบตนให้ติดเนื่องในความสุขสี่ประการเหล่านี้อยู่ ผลกี่ประการอานิสงส์กี่ประการอันท่านทั้งหลายพึงหวังได้ จุนทะพวกปริพาชกอัญญเดียรถีย์ผู้มีวาทะอย่างนี้อันพวกเธอพึงกล่าวอย่างนี้ว่า อาวุโส เมื่อพวกเราประกอบตนให้ติดเนื่องในความสุขสี่ประการเหล่านี้แลอยู่ ผลสี่ประการอานิสงส์สี่ประการอันพวกเราพึงหวังได้ สี่ประการเป็นอย่างไร อาวุโส ภิกขุในธรรมวินัยนี้จะเป็นโสดาบันมีอันไม่ต้องตกต่ำเป็นธรรมดาเป็นผู้เที่ยงมีอันจะตรัสรู้ในภายหน้าเพราะสังโยชน์สามสิ้นไป ข้อนี้เป็นผลประการที่หนึ่งเป็นอานิสงส์ประการที่หนึ่ง อาวุโส ข้ออื่นยังมีอีก ภิกขุจะเป็นสกทาคามีมาสู่โลกนี้คราวเดียวเท่านั้นแล้วจะทำที่สุดแห่งทุกข์เพราะสังโยชน์สามสิ้นไป และเพราะความที่ราคะโทสะโมหะเบาบาง ข้อนี้เป็นผลประการที่สองเป็นอานิสงส์ประการที่สอง อาวุโส ข้ออื่นยังมีอีก ภิกขุจะเป็นโอปปาติกะผู้จะปรินิพพานในภพนั้นเป็นผู้ไม่ต้องกลับมาจากโลกนั้นเป็นธรรมดาเพราะสังโยชน์เบื้องต่ำทั้งห้าสิ้นไป ข้อนี้เป็นผลประการที่สามเป็นอานิสงส์ประการที่สาม อาวุโส ข้ออื่นยังมีอีก ภิกขุทำให้แจ้งซึ่งเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติอันหาอาสวะมิได้ เพราะอาสวะทั้งหลายสิ้นไปด้วยปัญญาอันยิ่งเองในปัจจุบันเข้าถึงอยู่ ข้อนี้เป็นผลประการที่สี่เป็นอานิสงส์ประการที่สี่ อาวุโสเมื่อพวกเราเป็นผู้ประกอบตนให้ติดเนื่องในความสุขสี่ประการเหล่านี้แลอยู่ ผลสี่ประการอานิสงส์สี่ประการเหล่านี้อันพวกเราพึงหวังได้ดังนี้